ว้าว หล่อมากน้องต่อวันนี้ เอาล่ะ ตอนนี้ทุกคนอย่าลืมรีบช็อป เราต้องติด 10 top spender ให้ได้นะฮะ จะได้รับเป็นรูปถ่ายของน้องต่อนะครับ พร้อมกับลายเซ็นด้วยนะ รีบช็อปเลยนี่เข้าไปใน LazMall ของ Lazada ของเรานะฮะช็อปสินค้าที่เป็นแบรนด์อิตาลีแท้ๆตอนนี้เลยนะฮะ Italian Pavilion on Lazada ของเรานะครับ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ช็อปหรือยังฝั่งนี้ช็อปไหมช็อปหรือยังนะช็อปแล้วนะ ต้องช็อปนะ5โมงจนถึง1ทุ่มเท่านั้นนะฮะ โอ้โห น้องต่อหล่อไหมหล่อเนาะ จริงๆ สีน้ำเงินนี่คือบูนะ แต่ที่ miss you คือต่อธนภพนะฮะ ได้ยิ้มมุมปากได้ยิ้มมุมปากอยู่ <laughs> เรียนเชิญทั้งสามท่านยังคงอยู่กับเราด้านบนเวทีนะครับ และขอเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ ขอเรียนเชิญครับคุณปวีนาชิ้นสุพรครับ เจ้าหน้าที่วิเคราะห์การค้าประจำสำนักงานพาณิชย์อิตาเลียนประจำประเทศไทยนะครับ และขอเรียนเชิญตัวแทนจาก Lazada นะครับ เรียนเชิญคุณอาสารเกษตรสุนทรครับ และขอเรียนเชิญคุณสกุลวันโยงงาม จากบริษัท Lazada ประเทศไทยนะครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับทั้งสามท่านด้วยนะครับ สวัสดีขอเชิญทุกท่านเก็บภาพกันได้เลยนะครับพี่ๆสื่อมวลชนของเรานะครับ รีบช็อปด่วนๆเลยนะแล้วเดี๋ยววันนี้น้องต่อธนภพของเรามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมีการพูดคุย แล้วก็รวมถึงมีกิจกรรมร่วมกันด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวให้ดีเดี๋ยวเราจะมี voucher lane นะครับให้ทุกคนได้ร่วมเสียงมาหน่อยแล้ว ตะเกียที่เจอแค่เพียงเสี้ยวเดียวเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวจะมาคุยกันแบบยาวๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พร้อมกันแล้วนะครับ ไปพบกันเลยครับสำหรับ Lazada Family ของเราครับ น้องต่อธนภพ เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่เหมือนหลุดมาจากจอเลย เหมือนเลยอ่ะ
ไม่เหมือนคนละผมคนละสอง
อ๋อเหรอ นี่ในรูปหรือว่าตัวจริงหล่อกว่าฮะ ในรูปหรือตัวจริงหล่อกว่า ทั้งในรูปและตัวจริงก็หล่อเหมือนกันหมดเลยนะครับวันนี้สวัสดีน้องต่ออีกหนึ่งครั้งนะฮะแล้วก็
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับ Lazada Family ที่วันนี้มาร่วมงานแล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะ
ครับผม ครับ
ของแคมเปญนี้กับ Italian Pavilion on Lazada
ครับผม
นะครับแต่ว่าใดๆก็ตามก่อนอื่นทักทายก่อนไหมทักทายก่อนไหม
ก็สวัสดีทุกท่านตรงนี้ด้วยนะฮะ จริงๆวันนี้เขินนิดหน่อยครับผมแบบอยู่กองมานานมากช่วงนี้
ครับ
สวัสดีนะพวกเธอ
เด้ โอเคเอาฝั่งนู้นด้วย
Hello hi guys Hello
โอ้นี่ inter fan มากันเยอะเลยทีเดียวนะฮะอ่ะต้องถามความรู้สึกก่อนเลยน้องต่อครับได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ
ครับ อุ้ยลืมอ่ะ
ยังไงยังไงคุณ
สวัสดีทุกคนทางไลฟ์ด้วยนะครับ
ใช่ใช่ นี่ส่งหัวใจรัวๆมาได้เลย
เอาอันไหนอ่ะต้องสีเขียวใช่ไหมสีเขียวหรือสีแดง แดงเนาะ
สีแดงคือ on อยู่ใช่ไหม
เอ้ยอย่าตัดบ่อยสิ
โอเคโอเค
โอเค มา
อ่ะเราทักทายกันครบเรียบร้อยทุกช่องทางแล้วนะครับถามความรู้สึกก่อนเลยครับได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญนี้
ครับ
Italian Pavilion
ครับ
on Lazada รู้สึกยังไงบ้างครับน้องต่อครับ
เอาส่วนตัวตอนนี้คือตื่นเต้นนิดหน่อยครับ แล้วก็ตื่นสนามเล็กน้อย
<laughs> อากาศไม่นาน
แต่ว่าถ้าพูดถึง Italian Pavilion นะครับ รู้สึกว่าเป็น
อืม
อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจอยู่แล้ว
อืม
น่าสนใจอีกแล้ว คือหมายถึงว่าในฐานะที่เราก็เป็น
ครับ
Lazada Family นะฮะ
อืม
ก็ดีใจอีกแล้วที่ Lazada มอบความสะดวกให้เราเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
เนาะเนาะเนาะ
คือผมรู้สึกว่า พวกพี่จะทำให้ทุกอย่างมันจบที่ปลายนิ้วพวกเราไม่ได้นะฮะ
อ๋อ เนี่ยแค่นี้เลยอ่ะแค่ปลายนิ้วสัมผัสเนี่ยบนแอป
ใช่ ใช่
Lazada ใน LazMall ของเรา
ใช่
แล้วมันยังเป็นการการันตีด้วยว่าจะได้ของแท้ด้วย
ถูกต้องเพราะว่าการันตีทั้งจาก
เออ
Lazada แล้วก็รวมถึงสถานทูตอิตาลีด้วย
อืม ถูกต้องเลย
ครับ
นะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแคมเปญนี้ต้องพิเศษแน่นอนนะครับทีนี้ถามส่วนตัวนิดหนึ่ง
ครับ
และอย่างน้องต่อเนี่ยกับสินค้าแบรนด์อิตาลีหรือแบบความเป็นอิตาลีเนี่ยน้องต่อชอบอะไรยังไงไหมฮะ
ความจริงใกล้ตัวสุดน่าจะเป็นอาหารมั้งครับ
อ่า
หลายคนอาจจะคิดว่าผมชอบทำอาหารเปล่าครับ แม่ผมทำครับ
อ่ะ <laughs> จริงเหรอจริงเหรอเป็นเมนูอะไรฮะเมนูอะไรฮะ
ก็จะเป็นพวกพาสต้าแหละ คือมันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ เป็นคนชอบเส้น
อ๋อครับ
แล้วพอมันพูดถึงเส้นพาสต้าก็คงไม่ได้
ชอบทานเส้นอยู่แล้ว อืม
แล้วจริงๆแล้วก็คงอาจจะหลีกเลี่ยงในการกดจาก Italian Pavilion ไม่ได้เช่นกัน
จริงเพราะเขามีให้เลือกเยอะมากนี่ไงอย่างในโหมดของ
ใช่
Cooking เนี่ย
ครับ
เขาก็แบบมีเตรียมให้หมดเลย ingredient ต่างๆวัตถุดิบ
ใช่คือทุกวัตถุดิบแล้วหมายถึงว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ายากนะครับ แต่จริงๆแล้วนอกจากวัตถุดิบเนี่ย ขนมต่างๆที่เป็นพร้อมกินก็มี คืออย่าเพิ่งคิดว่ายากลอง
อืม
search เข้าไปดูก่อน หรือ QR code รอบๆงานนี้ก็ลองสแกนก่อนได้
ใช่ใช่ใช่ จริงเนี่ยจะมีทั้งหน้าจอจะมีทั้ง photo booth 360 องศานะ
ใช
หรือ่เข้าไปในแอป Lazada แล้วก็พิมพ์เลย
ใช่ครับ
อิตาลี Italian Italian Pavilion ขึ้นหมดเลย
ใช่ ลองมาแล้ว ผมลองมาให้แล้ว คือง่ายมาก
อืม
แบบง่ายมากจริงๆ แล้วก็ บอกจริงๆว่ามันการันตี คือมันเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งของคนซื้อ
ครับ อืมอืม
เวลาเราแบบรู้ว่าเอ้ย
จริง เห็นด้วย
เราเข้ามาที่นี่แล้วมันการันตีว่าเราไม่ต้องแบบตะขิดตะขวงใจว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่านะ ใช่หรือเปล่านะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เนาะเนาะเนาะสรุปจริงๆคือชอบทานอาหารอิตาเลียนแล้วคุณแม่เป็นคนทำให้
ก็ชอบครับ ใช่
ใช่ไหมฮะไอะอย่างพาสต้าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไอะอย่างทานพาสต้านี่ก็ต้องเลือกเส้นเนาะแต่ถ้าเลือกคนขี้เล่นก็ต้องเลือกน้องต่อนะ
ใช่ อืม
<laughs> โอ้ยเงียบทั้งงานเลยเงียบทั้งงานเลยทีเดียวโอเคไม่เป็นไรเอาได้ยิ้มมุมปากได้ยิ้มมุมปาก
ครับ ได้ครับ
นะฮะเอาเป็นว่านี่ก็เป็นการการันตีว่าน้องต่อนี่ก็กับความแบบเป็นอิตาเลียนเนาะก็มีความชื่นชอบส่วนตัวเหมือนกันในเรื่องของอาหาร
ใช่ จริงๆผมว่ามันเป็นเรื่องวัฒนธรรมด้วยมั้งฮะ
นะครับ อืมอืมอืม
จริงๆวัฒนธรรมไทยเรารักเป็น base อยู่แล้ว แต่ว่ายิ่งถ้าเป็นแบบผู้ชายอย่างเรา
ครับ
ถ้ามีความแบบเป็น คลาสสิกหรืออะไรหน่อยๆเราจะมีความอินกับอิตาเลียนเยอะ
ครับผม
ใครใส่สูทจะเข้าใจฮะใครใส่สูทจะเข้าใจ
โอ้โห เนียบมาก จะเป็น
นะ
cutting จะเป็น pattern ต่างๆ
เนาะ soft tailoring นู่นนี่นะเอ้ยนอกเรื่องแล้วเรากลับมาก่อน
เนียบมาก เนียบมาก ไม่จะบอกว่าในเนี้ยใน Italian Pavilion ก็มีสินค้ากลุ่มแฟชั่นด้วยไง
ครับ จริงปะเนี่ย
ใช่ มีกลุ่มแฟชั่นด้วย
เอาล่ะมือมันสั่นไปหมดแล้วอะไร
ไปเลือกแบบ เสื้อผ้า prop accessory ต่างๆ
ครับ
ไปช็อปกันได้เลยและของแท้ด้วย ดีตรงนี้นะฮะ รวมถึงอย่างที่บอกไปคือมีอื่นๆอีกหลากหลายกลุ่มปีนี้เรามียางรถยนต์ด้วยนะน้องต่อนี่คือเซอร์ไพรส์มากนะ
และจะเซอร์ไพรส์อีกอย่างนะ มันมียันแบบว่าเบาะรองนั่งรถยนต์
ครับ ใช่ มันมีแบบโหแบบ
และทั้งหมดที่พูดมานี้คือ
สินค้า
Made in Italy จริงๆนะครับ
ถูกต้องเลยนะครั่บ
ใช
และที่สำคัญคือปลายนิ้วสัมผัสอย่างที่น้องต่อบอกเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราย้ำอีกทีหนึ่งว่าวิธีที่เราจะเข้าไปสู่ Italian Pavilion เนี่ย
ครับ
ง่ายมากมีวิธียังไงบ้างฮะ
อ่ะ ย้ำกันอีกทีเมื่อกี้ดูพูดผ่านๆ จริงๆ แล้ว วิธีแรกที่ทุกคนควรทำก็คือ search ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า search คำว่า Italian Pavilion มันอาจจะยาว
ครับ
สมมุติว่าทอนลงมาหน่อยคำว่าอิตาเลียนก็ยังขึ้นครับ
อ๋อ
หรือถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยคุณขี้เกียจกดตัว N คุณตัดตัว N แล้วเหลือเป็นอิตาลีก็ได้อะ มันก็ยังขึ้นครับ
<laughs> คือพิมพ์อย่างที่น้องต่อบอกคำไหนก็ได้
ใช่
อิตาลีก็ได้ อิตาเลียนก็ได้ หรือจะเป็น
ใช่
Italian Pavilion แบบเต็มๆขึ้นหมดเลย
ใช่ครับ
เนาะเนาะเนาะหรือว่าใครที่
แล้วก็ QR code
ใช่ใช่ใช่
มีรอบงานเลยรวมถึง photo booth ที่เป็น 360 องศาที่งานด้วยนะครับ
ด้านนู้นน้องต่ออยู่ด้านนู้นเลยนะครับนี่ตอนนี้
ฮะ
QR code เราขึ้นแล้ว
อ่ะครับ
QR code ขึ้นอยู่ที่หน้าจอซ้ายและขวาหรือตรง
ใช่
photo booth 360 องศา อันนี้ก็ไปสแกนกันได้เลยนะครับผมนี่แหละฮะง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยนะครับ ทีนี้นะครับทราบมาว่าคือนอกจากง่ายแล้วเนี่ยเพียงปลายนิ้วสัมผัส แล้วก็มีสินค้าที่เป็นแบรนด์อิตาลีแท้ให้เลือกเยอะมาก
ครับ
กว่า 50 แบรนด์นะครับกับ
อืม
partner ของเราด้วยนะครับ ทีนี้อยากรู้ว่ามีความพิเศษที่เป็นในเรื่องของโปรโมชั่นและส่วนลดไหม
มีแน่นอนฮะ จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีส่วนลดจากทางหน้าร้านนะครับผมสูงสุด 60% และไม่ได้มาชั้นเดียวอยู่แล้ว
ครับผม
วันนี้ 24 ครับ
ครับ
ถึง 30 มกราคมมกราอะไรอะยนหรือคม
ใช่มกราคมมกราคม
มกราคมนี้นะครับ
<laughs> อยู่ดีๆก็ช็อตเฉย
30 มกราคมนี้มีคูปองลดเพิ่มอีก 10%
10% นี่เลยขึ้นจออยู่ด้านนี้นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวผมบังอีกอ่ะ 10% ครับ
ส่วนลดสูงสุด 60% และถ้าคุณช็อปตอนนี้นะคือ
ใช่
24 ถึง 30 มกราคมนี่คือ on top เพิ่มอีก 10% อีกด้วย
และยังไม่หมดฮะ
ยังไง
ทุกสัปดาห์ที่ 3 ของเดือน
ครับผม
ตลอดทั้งปีเลยฮะ เราจะมีการแจกคูปองลดพิเศษด้วย
นี่แหละเพราะฉะนั้น
จริงๆเขาบอกมาว่าวันเสาร์แต่ว่าเราไม่อยากทิ้งวันเท่าไหร่เราก็เลยบอกว่าทุกอาทิตย์
อุ้ย เนี่ยบอก trick ด้วยเรามีกัน
ไม่จะได้รู้ไงว่าใครดูไลฟ์หรือใครที่มางานนี้
spoil ใช่
ชนะคนอื่นนะ
เนาะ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 จะได้เตรียมตัวกันไว้ได้เลย
ใช่ ใช่
เนาะเนาะรู้เพราะรู้ล่วงหน้าเนี่ยเก็บไว้ก่อนนี่ก็คือแบบถือว่าคุ้มค่ามาก เอาไปเป็นส่วนลดเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะอย่าลืมตอนนี้ QR code มีอยู่รอบงานเลยจะขึ้นหน้าจอก็ดี หรือจะเป็น photo booth 360 องศานะฮะหรือใครที่ดูผ่านทาง LazLive ของเราตอนนี้ก็เข้าไปในแอป Lazada แล้วก็พิมพ์หรือว่า Search อย่างที่น้องต่อบอกอิตาลีอิตาเลียน ItalianPavilion
ครับ
ได้หมดนะครับ
ครับ
เจอแน่นอนเลยนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีส่วนลดเพิ่มเติมด้วยนะ ส่วนลด 40 บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ199 บาท นี่ให้ดูนิดนึง
มันไม่จบแค่นี้แน่ๆมันไม่จบแค่นี้แน่ๆยังไงฮะ
ยังไม่จบยังไม่จบหรือจะเป็นรับส่วนลด 100 บาท เมื่อซื้อขั้นต่ำ399 บาทนะ แล้วก็ด้านนี้ซื้อขั้นต่ำ 1,299 บาท ก็รับส่วนลดเพิ่ม 350 บาท และคุ้มที่สุดอันนี้พี่อาชอบมาก
โอ้โห
ซื้อขั้นต่ำ 3,999 บาทครับ รับส่วนลด 1,200 บาท โอ้โหคือแบบจุกๆ
สุดยอดครับ
บอกเลยนะครับ ดังนั้นนี่ย้ำอีกที ทุกสัปดาห์ที่ 3 ของทุกเดือน
ครับ
นะฮะเตรียมรับคูปองส่วนลดจุกๆ แบบนี้กันได้ อย่าลืมย้ำนะว่าต้องห้ามพลาดจริงๆ แล้วก็ไปช็อปกันได้เลยที่แอป Lazada ของเรานั่นเองนะครับ ทีนี้น้องต่อครับ
ครับ
มาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันด้วย
เอาอีกแล้วเหรอ
นะครับกับเนี่ยทุกคนที่อยู่กับเราตรงนี้แล้วก็ที่ชม LazLive ของเรานะแต่ว่าก่อนอื่นให้น้องต่อฝากอีกนิดหนึ่งสำหรับแคมเปญนี้ครับ
ครับ อ่ะโอเคฮะรวบยอดกันอีกครั้งคือจะบอกว่าความสะดวกส่งตรงจากอิตาลีนะครับมาถึงปลายนิ้วแล้วฝากไว้ด้วย Italian Pavilion นะครับผมเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกเป็นอะไรดีอะ
แคมเปญช่องทาง
category เหรอหรืออะไร
ประเภท
เป็นอีก cat หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอย่าพลาดเลยครับเป็นของดีๆที่มีคุณภาพแน่นอนการันตีจากทั้งพี่ๆ
ครับ
Lazada และสถานทูตของอิตาลีด้วยมันง่ายกว่าการทำ mini heart อีกครับเพราะว่าแค่นิ้วเดียวคุณก็สามารถกดได้
อุ้ยชอบอันเนี้ย mini heart ใช้2มือ 2 นิ้วนะ
เอา จริงๆ mini heart นี่ต้องชู2 นิ้วถึงจะทำได้
เออจริงจริงจริงอุ้ยอันนี้ดี
แต่อันนี้อ่ะ
<laughs> นิ้วเดียวเลย
ทำให้ก็ได้
นิ้วเดียวเลย
โอเค
นิ้วเดียวเลย
อันนี้นิ้วเดียวก็ได้อยู่ครับ
เออเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะชอบเออ
คิดได้เมื่อกี้ add ไปก่อนเผื่อได้
ดีดี ได้เลยฮะอย่างที่บอกนะเป็นความร่วมมือระหว่าง
ครับ
Lazada ประเทศไทย แล้วก็สำนักงานพาณิชย์อิตาเลียนประจำประเทศไทยด้วยนะครับผมอ่ะดังนั้นฝากสำหรับแคมเปญนี้แต่ตอนนี้น้องต่อครับพร้อมไหมพร้อม
ครับ ได้มาพูดถึงอะไรดีๆแบบนี้